ครับนี่ครับจะเป็นลานปฏิบัติธรรมของ ปู่ลานโพครับท่านผู้ชม ซึ่งเพิ่นก็มีชื่อเสียงทั้งด้าน จับเงินจับทองครับแนวเป็นของค้าขายเสริมดวงบารมีนี่แหละครับที่ หลายต่อหลายคนครับที่เพิ่นบูชาจับเงินจับทองเอาไปไว้ค้าขาย เพิ่นก็ปรากฏว่าได้รับโชคดีครับผมค้าขายก็ดีขึ้นจังซี่นะครับ บางท่านก็มีโชคมีลาภนำครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมจะเป็นทะเบียนรถตู้ครับ ผ่านมานี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับปรากฏว่า งวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมออกทั้งบนทั้งล่างเลยครับทะเบียนรถตู้ของปู่ลานโพครับ อย่างนี้ก็จะเป็น8635ครับซึ่งงวดก่อนมันก็จะออกเป็น258ครับผมซึ่งหมุนไปหมุนมาอยู่นี่5885ก็มีครับลาตัว2ตัวล่างก็จะเป็น83ครับ83ก็ตรงๆเลยครับอยู่ในนี่ครับ คันซึ่งว่าหมุนไปใน4ตัวนี้จะถูกทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชม แต่งวดนี้ก็ยังยั่งเด้อครับเด้อ คือยังพอเที่ยงมาร่วมงานปูที่ ทำพิธีบวงสรวงของวันที่2วันที่ผ่านมานี่แหละครับท่านผู้ชมปูเพิ่นก็ได้บอกพอเที่ยงว่านี่ เบิ่งเอาตัวนี้เด้อปูว่า ยังยั่งอยู่เด้อปูว่า นี่ครับปูเพิ่นให้พอเที่ยงเบิ่งเอาตรงจุดนี้ครับนี่ครับพอเที่ยงมาเห็นพอเที่ยงก็ได้ว่ามันออกไป8358มันก็ยังเหลือตัวนี้ครับยังเหลือเป็น86หรือว่า35นี่ครับ ที่มันเรียงกันตรงๆอย่างนี้ล่ะครับท่านผู้ชม ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ อย่างช่องเราบ่ได้ให้สนับสนุนในการเล่นการพนันครับผมแต่ว่า ให้แค่เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางหรือว่าเป็นทางเลือกในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผม ก็คือว่าซอยซ่านล่ะครับ ท่านใดโชคดีไปก็ ดีใจนำครับท่านใดที่บ่ ดวงบ่ดีบ่ยังบ่ถูกก็ถือว่าซอยศาสตร์ซอยเสียภาษีซอยศาสตร์จังซี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ8635อันนี้คือพอเที่ยงเห็นนะครับที่ว่ามันยังบ่ออกครับ8635คืองวดก่อนมันออกแล้วครับเป็น8358ครับ แต่ว่าพอเที่ยงก็ได้ยินข่าวว่ารถเก๋งปู่ก็ออก3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งทะเบียนรถเก๋งของปู่เพราะว่าปู่เพิ่นจะมีรถ2คันจะเป็นรถตู้คันหนึ่งครับแล้วก็เป็นรถเก๋งอีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชม ครับเป็นรถเก๋ง เดี๋ยวไปเลยครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาไปส่องเบิ่งทะเบียนที่เขาว่าทะเบียนรถของปู่นี่ออก3ตัวข้างบนครับ นี่ครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะไปถามเบิ่งว่างวดนี้เจ๊แดงเพิ่น ให้ตัวใดเป็นตัวเด็ดๆครับผม อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับงวดก่อนเป็นรถเก๋งของปู่ครับ นี่ครับคันนี้เป็นรถเก๋งของปู่ ที่ปู่ได้ใส่งานอยู่ทุกมือครับนี่ครับโอ้ยงวดก่อนนะครับท่านผู้ชม เอาเลข7ออกครับท่านผู้ชมเอาเลข7ออกงวดก่อนนี่ครับ2758ครับตัดเลข7ถิ่มเป็น258ครับ โอ้ยรถปู่มี2คันครับจะเป็นรถเก๋งคันหนึ่งหลากาจะเป็นรถตู้ครับคันหนึ่ง ปรากฏว่าออกทั้งล่างทั้งบนทั้ง3ตัวเลยครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นทะเบียนรถของปู่ครับรถทะเบียนรถของปู่ลานโพครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วครับผมท่านผู้ชม เป็นของงวดที่แล้วครับออก3ตัวเลยครับท่านผู้ชม ครับมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปถามมึงกับเจ๊แดงว่า เจ๊แดงได้เดินทางไปที่ มีร่างทรงพาเจ๊แดงไปส่งนะครับเมื่อวานนี้ในวันที่7เราพอเที่ยงได้เดินบ่ได้เดินทางมาแต่วันนี้มาเจอกันกับเจ๊แดงเราพอเที่ยงก็จะไปถามหาตัวเลขเด็ดไปฝากท่านผู้ชมอีกทางหนึ่งครับไปเลยครับไปฟังจากปากเจ๊แดงได้ว่าเจ๊แดงเพิ่นได้ตัวใดมาครับเมื่อวานนี้
ไปไปนะ
ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊แดงคนเดิมอีกคือเก่าครับเดี๋ยวจะ
หัว สวัสดีค่ะ
เจ๊แดงเพิ่นบอกให้ฟังครับคือเพิ่นได้เดินทางไปหาปู่ที่อยู่
สารคาม
บ้านม่วงสุกเนาะแม่นบ่หรือปู่คนละคนบ่
บ่แม่นคนละผู้สารคามว่าปีปทุม
โอ้ว่าปีปทุมครับ
เอออย่าบอกวัดเถาะมันอยู่ยากเนาะ
อ๋อครับผมบ่เป็นหยังครับบ่ต้องบอก
ว่าปีปทุมเนาะ
ครับเจ๊แดงไปนั่นเจ๊แดงเพิ่นพาไปเฮ็ดจังไดครับ
อัน งวดก่อนเพิ่นเอาน้องแมวโอ้ยงวดก่อนเพิ่นเอาเต่างับไปเฮ็ดเออเพิ่นเอามาจากบ้านอื่นล่ะแต่ว่าปู่นั่นเพิ่นมีคาถาเพิ่นมีอีหยังน่ะ
อืม
เพิ่นพาเฮ็ดเออ
อืม ครับ
เพิ่นพาเฮ็ด ก็บัดนี้มันขึ้นมา835เขาเจ้าก็ซื้อกลับกัน
โอ้งวดที่ผ่านมานี่บ่ครับ
วิ่นกลับกัน835 6กลับมาถือทั้งบนทั้งล่าง
อืม
บัดนี้เขาเจ้าเลยนัดว่าสิมาวันที่7ปู่บอกปู่ก็เลยบอกให้ไป
ครับ ครับ
ก็ไปแต่ตี 4ไปฮอด3 โมงเช้า เขาเจ้าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเมียเฮ็ดละฟ้ายหนีปู่ถ่ายคลิปไว้ทันถ่ายรูปไว้ทัน
อืมบอกเขาเจ้าเนี่ยครับบอก FC เนี่ยเจ๊แดง
ถ่ายรูปไว้ทัน มี4มี6มี7 6นี่สิเป็น9หรือ9เป็น6ก็บ่ฮู้
ครับมี 4มี 6 มี7เป็นบ่ครับ
แต่ว่ามันเจ๊แดงว่าคือเลข 6 แม่น
หรือว่า4 9 7ครับผมท่านผู้ชม
แม่น 4 6 7ตัวหนึ่งน่ะเพราะว่ามาจั่งซี้ก็ขีดงอกเจ๊แดงว่าใส่ตีใส่ของเจ้าของแล้วอัน461อ่ะ
โอ้เจ๊แดงสิโอ้ที่เจ๊แดงไปอัน
7กับ1 เป็นตัวเดียวกันแม่น
ต้นโพธิ์ทองเป็นบ่ครับ 461
แม่นแม่นนั่นล่ะ61เด้พ่อท้องน่ะบัดนี้เจ๊แดงก็ตีใส่เลขเจ้าของที่จริงมีสิมี7มี4มี6นั่นล่ะหรือ4
ครับ อืม
9 1ก็ว่าไปล่ะ
อ๋อครับผม
6กับ9ก็เป็นตัวเดียวกัน
461 491 จังซี่เนาะครับเจ๊แดงเนาะราคา467หรือว่า497เป็นบ่ครับ
แม่น นั่นน่ะน้องแมวไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดล่ะเพิ่นก็ฟ้าวฟ้ายถิ่ม เฮ็ดแต่เช้า
อืม อ๋อครับผม
เฮ็ดแต่เช้าเพิ่นย้านคนเห็นเพิ่นให้ปู่เฮ็ดให้แต่บ่ทันฉันข้าว
อืม ครับ
บัดนี้พ่อ บัดนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งที่งวดก่อนเพิ่นเอาน้องแมวมาเฮ็ดเอา
ครับ
แต่ว่าคลิปของเราจะบ่บอกว่าน้องแมวดอกมีแต่ว่าหวยนางเอา
อืมครับผม
มันก็สิดูบ่ดีเนาะคนสิว่าให้
ครับ
เพิ่นก็งวดแต่เช้าเตางับที่สองมาน้องแมว
ครับ
น้องแมวเขาเจ้านำมาเอ้าเขาเจ้ามีของคือบ่เฮ็ดบ้านเขาเจ้า สถานที่นั่นเป็นนำสถานที่
อ๋อ
เพิ่นเฮาก็ขี่รถไปอีกบ้านหนึ่งไปเฮ็ดอยู่ตาปู่ที่มีพญานาคขึ้น
อืม อืมครับผม
เพิ่นก็พาไปนั่งเอาว่านก็เห็นหลายโตมี6มี5มี7คล้ายๆ3ตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่คือบ่แต่ว่าเพิ่นก็เขียนให้อยู่เดะ เพิ่นเขียนให้ อยู่ในเครื่องบ่ฮะ อยู่ในเครื่องนี่ล่ะ
เป็นตัวไหนครับ
เดี๋ยวๆหาให้
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงเพิ่นกำลังจะ
หาให้แป๊บเดียวค่ะ หรือสิลบทิ้งแล้วก็บ่ฮู้ล่ะ
บอกโชคบอกลาภท่านผู้ชมครับผม
ว่ามันแคปหน้าจอไว้อยู่คันมันหายก็แสดงว่าลบทิ้ง แต่ว่าจักสิอยู่ในเครื่องใดเท่านั้นล่ะ
อยู่ต้นโพก็คือ
มี6
หนึ่ง ต้นโพอีหยังก็ต้นโพทองที่เจ๊แดงไปกับปู
164
164ครับแต่
กับ 61
กับ 61 ครับแต่ว่าที่ไปเมื่อวานนี่
เพิ่นว่าเพิ่นก็ได้คักเด้ 64 61
ที่เพิ่นเอาเต้างาบบ่ครับเพื่อเอาน้องแมวไปเฮ็ดเต้างาบครับก็ได้
เตางับ เตางับที่แรกเตางับ
เป็น7 6
เป็น4เป็น6เป็น 7
อ๋อครับเป็น 4เป็น7เป็น6 ครับผมแล้วว่า6 กับ 9จังซี่เป็นตัวเดียวกันครับ
ที่เพิ่นน่ะนะ 4 6 7 แม่น บัดนี้ก็ อันอยู่อันมันก็คนเอาน้องแมวมาให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็พาเฮ็ดงวดก่อนเขาก็ได้
ครับ
ได้500,000พ่อใหญ่
ครับโอ้ยครับท่านผู้ชมจันซ่อนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบอกกักคลิปไว้นี่บ่ทันปล่อยคลิปเพิ่นว่าอย่าฟ้าวปล่อยเด้อเจ๊แดงให้ซื้อได้ซะก่อนเพิ่นว่านั่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยคิดว่ามื้อ เฮ็ดข้ามคืนมื้อละบ่ทันปล่อยจักคน
ครับ
สัญญากับเพิ่นแล้ว
ครับ
ว่าบ่ปล่อยจนกว่าเพิ่นสิซื้อได้เพิ่นย้านมันดัง
ครับผม ครับ อืม
บัดนี้ เพิ่นก็ได้เห็น5เห็น6เห็น7 5 6 7แล้วก็3 6 7
อืม
นี่ล่ะ
567 367
นี่ล่ะ
ครับผม อันนี้คืออันน้องแมวเฮ็ดเนาะ
แม่นแม่น
เต้างามมันก็คือ4
น้องแมวไปเฮ็ดเอาอยู่ศาล
467เป็นบ่น้องอันที่ว่าเต้างับ
แม่น แม่น4 6 7มี4มี 6มี7 งวดก่อนเพิ่นได้835 โอ้ย583ก็เจ้าเล่น2
467หรือว่า 497 ครับแล้วก็ ครับ
6กลับได้ทั้งบนทั้งล่าง มันเขาเจ้าย่านมันดังยันฮู้ว่า
นี่ นี่ครับท่านผู้ชมก็คือเจ๊แดงตัวเป็นๆครับเจ๊แดงคนเดิมครับเพิ่นจากก็มีแต่ให้คนอื่นครับผมจะให้อยู่ตลอดอย่างพระเจ้าเองก็ได้รับกุศลจากเพิ่นหลายอย่างอยู่ครับผมบ่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆครับเพิ่นก็เอื้อหนุนกุนเจือกับพอเที่ยงอยู่ตลอดครับก็
ไปน้ำก้นเจ๊แดงแล้วรวย
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเจ สาธุเด้อเจเด้อ
ไปน้ำ ย่างตามก้น
ครับย่างตามก้นก็ได้ครับ
เจ๊ สิว่าย่างตามก้นไผเด้อ
โอ้ครับผมขอตามก้นเจ๊แดงก็ได้ครับผมบ่เป็นหยัง
แต่ว่าตามก้นเจ๊แดงได้มันนี้เจ๊แดงกับผ้าสาวดำตารวยมา
ครับ ครับ
หาปูค่ะมาเพิ่งบารมีปูคือเก่าเนาะ
ครับผม ครับ
นะบ่
คือ
เจ๊แดงสิหวงไปหยัง
ครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับเจ๊แดง
เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ทุกคน
ครับผม
บ่หวงบ่แพงบ่กัก